สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแนะนำเนื้อหาในรายวิชานะคะของภาคเรียนที่ 1 นั่นเองนะคะว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะของภาคเรียนที่ 1 นะคะ เราจะเรียนทั้งหมด 4 หน่วยนะคะ หน่วยแรกเลยที่ครูเคยพูดเกริ่นไปแล้วเนาะก็คือเรื่องของระบบนั่นเองนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของระบบอวัยวะร่างกายของมนุษย์นะคะ แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียนทุกระบบเนาะ เราจะเรียนแค่ 3 ระบบเท่านั้นนะคะ 1 เลยนะคะก็คือระบบผิวหนังนะคะ 2 ระบบกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ 3 ระบบกระดูกนั่นเองนะคะ ครูคะยากไหม ไม่ยากนะคะ เราจะเรียนแค่พื้นฐานเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ 2 เลยนะคะ ก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ก็จะมีตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงวัยชราเลยนะคะ ก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการดูแลต่างๆนะคะ ในเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย หรือว่าการพักผ่อนนั่นเองนะคะ ส่วนในหน่วยที่ 3 นะคะ หน่วยที่ 3 เราจะเรียนในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะคะ ของวัยรุ่นนั่นเองนะคะ เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่วัยรุ่นหรือว่าวัยอย่างพวกเรานะคะ ก็จะชอบ เรื่องพวกนี้นะคะ ก็ไม่แปลกเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของวัยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องที่ 4 นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของค่านิยมทางเพศของวัยรุ่นนั่นเองนะคะ ก็จะมาบอกถึงวิธีการปฏิบัติตนหรือว่าการปฏิบัติตัวนั่นเองนะคะ ว่าเราจะมีการวางตัวยังไงในระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ในยุคปัจจุบันนั่นเองเนาะ สังเกตได้ว่า สังคมปัจจุบันนะคะ ในเรื่องของเพศหรือว่าความรุนแรงต่างๆ เริ่มมีเข้ามานะคะ ก็ครูก็จะสอนในเรื่องนี้ควบคู่กันเข้าไปนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำรายวิชาเนื้อหาเบื้องต้นในภาคเรียนที่ 1 นั่นเองนะคะ